พี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามาเก็บใบม่อน ไปทอดกินกับซุปบักเขือ พี่น้องเคยกินบ่ ทอดกรอบแซ่บเด้พี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ยายสิพามาเก็บใบม่อนเด้อจ้า ใบม่อนพี่น้อง งามงาม ใบอีหยังคนไทยเขาเอิ้นหยัง
ใบม่อนบ่
มัมเบอรี่บ่ หรืออีหยังนี่ละ
กำลังเป็นหน่วย
กำลังเป็นหน่วยนี่พี่น้อง ลูกหม่อนลูกหยังนี่ล่ะที่เพิ่นไปเฮ็ดไวน์เฮ็ดหยังหั้นนะ ใบกะป่งใหม่งามงามจ้ะ เสียนเอาไปทอดไหมพี่น้อง เก็บเอาใบแบบบ่แก่บ่อ่อนปานใดเด้อจ้ะ ใบเพิ่นมีประโยชน์หลายอย่างเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไปต้มเป็นน้ำชากินก็ได้ มีแต่อันงามๆ ป่งใหม่ ตัดเพิ่น ตัดเพิ่นให้เพิ่นขึ้นใหม่ เอาไปทอดกรอบไหมจ้ะ เฮาทอดกรอบแล้วเฮาก็เอาอันรสดีโรย แซ่บๆ คือสาหร่ายนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเฮ็ดกิน สิซุปบักเขือจ้ะ มื้อนี้ยายสิเฮ็ดเมนูซุปบักเขือ มีสองสามต้นอยู่นี่ สิพาเฮ็ดเมนูซุปบักเขือกิน ก็สิเอาใบอันม่อนนี่ล่ะ ใบม่อนนี่ล่ะไปทอดกรอบจ้า กินกับซุปบักเขือมันๆ แซ่บๆ เข้ากันดีๆ พี่น้อง นี่หมาก ใส่ นี่จ้าหมาก เก็บมาแล้วเฮาก็มาทำความสะอาดก่อนเด้อจ้า เอามาล้างก่อนพี่น้อง แล้วเฮาจะเอาไปทอดจ้า ทอดแล้วเฮาก็เอารสดีโรยจ้า หลังจากเฮาทอดเสร็จเด้อพี่น้อง เฮาเอารสดีมาโรยจั่งซี้จ้า โรย อย่าโรยหลายเด้อพี่น้อง มันสิเค็ม โรย กินแซ่บแซ่บ รสชาติคือจั่งอันสาหร่ายนี่ล่ะจ้า โรยจั่งซี้ พอ กินกับซุปบักเขือนี่พี่น้อง ผักเฮา ทอดใบหม่อน พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า มันสิมีรสชาติจั่งสาหร่ายนี่ล่ะ นัวๆ รสดีจักหน่อย กินกับซุปบักเขือเข้ากันคักจ้า ซุปบักเขือใส่ปลาทูจ้า มื้อนี้ยายได้ซุปบักเขือใส่ปลาทู ตำบักพริกดิบ ข้าวคั่ว น้ำปลา ชูรส ปลาแดกพี่น้อง ใส่ซุปบักเขือคือกันล่ะกับซุปหน่อไม้จ้า ซุปง่ายๆ อาหารอีสานกินง่ายๆ พี่น้อง จงไว้โรยหน้าเนี่ย เสร็จแล้วจ้า มากินซุปบักเขือกับ ทอดอิหยังเกาะใบหม่อนเด้อพี่น้อง
หม่อนนะ
ใบหม่อนจ้ะนี่ กาจิน อมน้ำมันนิดนึง กะแซ่บเด้อจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า